สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง เนื้อหาจากวิดีโอใน YouTube ชื่อ ผู้หญิงแต่งงานกับขอทานแต่กลับถูกดูหมิ่น ในที่สุดชายคเทาก็เผยตัวตนของช่องชัยโยสวีทีวีค่ะ เป็นละครที่แบบเข้มข้นมาก ตัวละครหลักก็คือหลินรั่วฉิง ผู้หญิงที่เพิ่งเจอเรื่องเจ็บปวดมา แล้วก็เซิ่งหยุนถิง ชายที่ ดูเหมือนขอทานแต่จริง ๆ แล้วมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้แค่เล่าเรื่องนะคะ แต่จะลองมาวิเคราะห์แก่นของมันกัน อย่างเรื่องการตัดสินคนจากภายนอกเนี่ย หรือว่าการซ่อนตัวตน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม แล้วก็พวกบททดสอบความรักแปลกๆเนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับน่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรื่องแนวๆนี้เนี่ย มักจะใช้สถานการณ์ที่มันดูเหมือนจะเกินจริงนิดๆเนาะเพื่อจะกระตุ้นให้เรากลับมาคิดเรื่องค่านิยมในสังคม อย่างการที่นางเอกหลินรั่วฉิงที่เพิ่งโดน คู่หมั้นกับน้องสาวตัวเองหักหลังมาหมาดๆเลย ตัดสินใจปุ๊บปับขอคนแปลกหน้าที่คิดว่าเป็นขอทานแต่งงานทันทีเนี่ย เจ้าคนขอทานน้อย เธอยินดีจะแต่งงานกับฉันไหมมันมีอะไรมากกว่าแค่การประชดนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเหมือนเป็นการกระทำที่แบบไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลย แต่ก็น่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ อะไรมันผลักดันให้คนเราทำอะไรแบบนั้นได้ขนาดนั้น เป็นแค่การหนีปัญหา หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่
ผมมองว่ามันสะท้อนความรู้สึกแบบ สิ้นหวังมากๆนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการปฏิเสธโลกหรือสังคมที่เพิ่งทำร้ายเธอมาแบบรุนแรงเลย การเลือกคนที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอย่างขอทานเนี่ย อาจจะเป็นการแสดงออกว่าจริง ๆ แล้ว เธอต้องการความจริงใจเพียวๆที่แบบไม่ต้องมีเรื่องฐานะหน้าตาทางสังคมมาเกี่ยวหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็เป็นธีมหลักที่เรื่องพยายามจะเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะ แต่แน่นอนครับการเริ่มความสัมพันธ์ด้วยการตัดสินใจที่ หุนหันพลันแลนแล้วก็อยู่บนฐานของการที่ฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ย มันก็ต้องนำไปสู่เรื่องวุ่นๆที่ซับซ้อนกันไปอีกแน่นอน
แล้วความซับซ้อนที่ว่าเนี่ยมันก็เริ่มจากการที่พระเอกของเรา ซึ่งหยุนถิง ซึ่งจริง ๆ แล้ว คือประธานบริษัทใหญ่รวยมาก กลับเลือกที่จะปิดบังตัวตนต่อไปอีก เพียงเพราะว่านางเอกดันพูดประโยคนั้นออกมาว่า ฉันชอบคนไม่มีเงิน ถ้าเธอมีเงินสักนิดเดียว ฉันก็จะไม่เอาเธอแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ การตัดสินใจแบบนี้มันดูง่ายไปไหมคะสำหรับเรื่องใหญ่ขนาดนี้
นั่นสิครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย คือการปิดบังตัวตนของคนรวยเนี่ย มันเป็นพล็อตที่เรียกว่าฮิตมากในละครแนวนี้ อาจจะเพราะมันตอบสนองจินตนาการคนดู เรื่องการตามหารักแท้ที่ไม่ได้มองกันแค่เปลือกนอก หรือว่าอยากจะพิสูจน์ใจกันจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ตั้งคำถามเรื่องศีลธรรมขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยการโกหกเนี่ย ถึงแม้ว่าเจตนาในเรื่องจะบอกว่าดีก็เถอะ แต่มันก็เหมือนกับการวางรากฐานที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ให้กับความสัมพันธ์ แล้วมันก็สร้างความตึงเครียดให้เรื่องดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะความจริงยังไงก็ต้องมีวันเปิดเผยออกมาอยู่ดี
ซึ่งความจริงมันก็เกือบจะเผยออกมาหลายครั้งเลยนะคะ ผ่านบททดสอบต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตคู่ของเขาทั้งสองคน
อืม
มีทั้งเรื่องชุด Eye of Phoenix ที่ ราคาตั้ง 3,000 ล้านในงานมั่นของอดีตคู่มั่นนางเอกนั่นแหละค่ะ หรือตอนที่ครอบครัวนางเอกดูถูกพระเอกเรื่องฐานะต่างๆ นานา แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือบททดสอบจากผู้ใหญ่ อย่างคุณปู่ของนางเอก หรือแม้กระทั่งแม่ของพระเอกเองที่ปลอมตัวมาเป็นแม่บ้านทำความสะอาดเพื่อจะดูนิสัยลูกสะใภ้
ครับ บททดสอบพวกนี้เนี่ยมันทำหน้าที่สำคัญมากเลยนะ ในการเผยธาตุแท้ของตัวละครแต่ละตัวออกมา ไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกนะ แต่รวมถึงตัวร้ายอย่างน้องสาวต่างแม่ หลินเซี่ยเซี่ย หรืออดีตคู่หมั้นกู้เจิ้งเฉินด้วย แต่สิ่งที่น่าสังเกตคือ ลักษณะของบททดสอบพวกนี้เนี่ยมันมักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทอง สถานะทางสังคม หรือไม่ก็การปฏิบัติต่อคนที่ดูเหมือนจะด้อยกว่า ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นเรื่องการมองคนแต่ภายนอกเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ เหมือนที่คุณปู่พูดตอนหลังๆว่า จริง ๆ แล้วตั้งแต่แรกฉันไม่เคยบังคับให้รั่วฉิงต้องทำตามสัญญาสมรสนั้นกับประธานเซิ่ง มันทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ หรือว่าบททดสอบพวกนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีไว้แค่พิสูจน์รักแท้อย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเหมือนกลไกให้ตัวละครอื่น ๆ หรืออาจจะรวมถึงคนดูด้วย ได้กลับมาทบทวนอคติของตัวเองที่มีต่อคนอื่นหรือเปล่าคะ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ มันทำให้เรื่องนี้มีมิติขึ้นเยอะเลยนะ แทนที่จะเป็นแค่การทดสอบความรักของคนสองคนเฉยๆ มันกลายเป็นการตั้งคำถามถึงค่านิยมของสังคมโดยรวม ผ่านสถานการณ์จำลองเหล่านี้ ถึงแม้ว่าพล็อตมันจะดูเป็นละครน้ำเน่าไปบ้าง แต่แก่นของมันเนี่ย มันแตะประเด็นที่คนเราเจอในชีวิตจริงกันอยู่ตลอดเวลาเลย คือเรื่องการตัดสินคนอื่น แล้วก็การถูกตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกนี่แหละครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ก็คือใช้พล็อตที่เข้มข้น มีการหักมุม แล้วก็สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเหลือเชื่อ เพื่อจะเน้นย้ำประเด็นเรื่องภาพลักษณ์ ความจริงใจ แล้วก็การมองข้ามเปลือกนอกเข้าไปให้ถึงตัวตนจริง ๆ ของคนสินะคะ
ใช่เลยครับ และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะว่า ในโลกความเป็นจริงที่มันเต็มไปด้วยการตัดสินจากภายนอกแบบนี้เนี่ย การเลือกที่จะปิดบังความจริงบางอย่าง หรือสร้างสถานการณ์ทดสอบใครสักคนขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะอ้างว่าทำไปด้วยเจตนาดีก็ตามเถอะ มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้จริง ๆ หรือเปล่า เส้นแบ่งที่มันบางมากๆเลยนะ ระหว่างการพิสูจน์รักแท้ กับการหลอกลวง หรืออาจจะไปถึงขั้นควบคุมบงการชีวิตคนอื่นเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่อาจจะเป็นประเด็นที่เราลองนำกลับไปขบคิดกันต่อได้ หลังจากที่เราได้ดำดิ่งไปกับเรื่องราวนี้กันครับ